ส่วนหนึ่งเนี่ยภาพลักษณ์หรืออัตลักษณ์ที่เราคุยกันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าการทำในเรื่องของพิธีกรรม
อืม
นะฮะ ไปเจิมหน้าผากเสร็จก็ทุกคนรับเข็มอัตลักษณ์ไม่ใช่อัตลักษณ์แม่โจ้ก็คือเป็นอย่างอาจารย์มอร์แกน
ครับ
อันนี้คือเป็นเป็นรูปแบบของของเขาเรียกว่าคนแม่โจ้หรือ เป็นอย่างอาจารย์กวาง
ครับ
อันนี้เนี่ยคือคนแม่โจ้ดูปุ๊บก็รู้คนนอกดูปุ๊บก็รู้ว่าเด็กแม่โจ้มันเป็นอย่างนี้
อืม อืม
ผมผมเลยอยากจะให้ แยกกันระหว่างพิธีกรรม
ครับ
พิธีการวิธีการ กับหัวใจหรือแก่น แก่นของความเป็นแม่โจ้ของการรับน้อง
ครับ
ซึ่งผมบอกมาตลอดว่าผมไม่เคยเรียกร้องให้ต้องมีเจ็ดวันเหมือนเดิม
เออ
อย่าให้ผิดเพี้ยนอันนี้ผมผมไม่เคยเรียกร้องอย่างนี้
<chuckles> เออ ครับ
แต่ผมบอกว่าเฮ้ยเด็กที่เรียนจบจากแม่โจ้เนี่ย มันควรจะ
มีอะไร
ได้รับรู้
อื
ว่าเฮ้ย
ม
ไอ้เพลงที่เราร้องกันว่าเฮ้ยเหล่าพี่ชายของเราสร้างมาเนี่ย
เออ
ไอ้เรื่องพวกนั้นมันเป็นการสั่งสมมา
อืม
แต่แน่นอนเมื่อบริบทของสังคมเปลี่ยน สิ่งที่เราเคยทำได้มันทำไม่ได้
อืม
เราก็ต้องปรับ
ครับ
ผมยังยืนยันว่าเฮ้ยต้องปรับให้เข้ากับยุคสมัย
ครับ
แต่ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย
อืม
แล้วบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยโอเค นะเลิกเลิกก็คือเหมือนที่บอกความเปลี่ยนแปลงไงแล้วการรับน้องเป็นเรื่องของคนรุ่นปัจจุบัน
อืม
รุ่นพี่ก็คือเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
คอยให้คำแนะนำ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เอ่ออาจารย์ เป็นไปได้ไหมว่ามันถึงเวลาของมันเองอ่ะเพราะว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ย มันไม่ใช่รุ่นเราอ่ะที่ห่างกันสามสิบปีในยุคโน้นมือถือยังไม่มีโทรศัพท์มือถือยังไม่มีความคิดหรือรูปแบบวิธีการหรือสายการเรียน ก็ไม่ใช่อาจารย์อาจจะเรียนโคนมโคเนื้อมาแล้วแต่เด็กปัจจุบันเรียนมสี่ห้าหกมา
ครับ
ไม่เคยที่จะต้องมาอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์กติกา และถึงเวลามันเหมือนกับว่า กฎกติกานี้ไม่ได้รับความนิยมไปเองของมัน
มัน
ถึงไม่มีโควิดก็เถอะ
ใช่ครับถึงไม่มีโควิดมันก็จะเปลี่ยนไปเองเพราะว่าทุกอย่างรอบตัวเรามันเปลี่ยนไปหมดแล้วการที่ผมเนี่ย
ครับ
จะไปบอกน้องๆรุ่นเนี้ยว่าเอ้ยทำไมเองไม่ทำเหมือนรุ่นพี่วะเอ้าจะไปบอกเขาได้ไงอ่ะทุกอย่างมันมันต่างหมดเลยครับรุ่นผมยังต้องเขียนจดหมายอยู่เนี่ย
อืม
<laughs> คือรุ่นรุ่น
ส่งโทรเลข
รุ่นผมยังต้องเขียนหมายส่งโทรเลขอยู่เนี่ยแล้วคือทุกอย่างมันต่างกันหมดแล้วครับมันทุกอย่างมันจะไม่มีอะไรเหมือนกันอีกแล้ว
เออ อืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งอ่ะที่ที่ผมอยากอยากฝากไว้คือว่า เราต้องหา แก่นและแกนมาให้เจอ
ครับ
ว่าแก่นและแกนของเราคือ สิ่งไหนคืออะไรอย่างน้อยจากที่ผมอ่านในหลายๆโพสต์หลายคอมเมนต์น่ะทุกคนพูดถึงเรื่องความสามัคคี
อืม
สามัคคีอันดีเลิศเนี่ยทุกคนจะร้องเพลงนี้แล้วก็พูดถึงว่าเรารักกันสามัคคีกันแล้วทีเนี้ยเราต้องกลับมาคิดว่า แล้วในยุคนี้มันมีทางไหนอีกบ้างอ่ะที่มันทำให้เกิดสิ่งนี้ได้ยุคก่อนมันจะก็ว่าเจ็ดวันทำให้รักกันสามัคคีกันร้องเพลงด้วยกันสามัคคีกันยุคนี้มันมีอยู่สองสองอย่างอาจารย์
โอ้ ครับ
ที่ผมศึกษารุ่นใหม่คือมันเกี่ยวเรื่อง co co เนี่ย co learning
ไม่ใช่โคนมโคเนื้อ
ไม่ใช่คนคนนี้ co learning กับ co working
ครับ
สิ่งไหนที่มันทำให้เราจะเชื่อมการเรียนรู้ร่วมกันได้เชื่อมการทำงานร่วมกันได้
อืม
ผมผมเห็นอย่างหนึ่งที่บอกว่ามันเชื่อมก่อนหน้านี้นะก่อนหน้าเกิดโควิดนะมันเป็นสิ่งที่ดีมากที่รุ่นพี่เกือบทุกรุ่นเลยขึ้นไปวิ่งสันทราย ไปตั้งบูธตั้งซุ้มมีรุ่นพี่รุ่นน้องมีอาจารย์เนี่ย สิ่งไหนบ้างอ่ะที่มันจะทำให้เรา ทั้งพี่น้องศิษย์เก่าศิษย์ใหม่มาร่วมทำกันได้อ่ะ
คือมันเหมือนกับว่าพอถึงวันเกิดแม่โจ้ลูกแม่โจ้ศิษย์เก่าในทั่วประเทศก็เหมือนกับมุ่งหน้าไปเฉลิมฉลอง
อืม ใช่ใช่นั่นนั่นแหละไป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 ทำร่วมกันนะผมเข้าใจว่าน้องเขาเนี่ยน้องที่เรียนตอนเนี้ยก็จะได้เห็นอะไรบางอย่างพลังว่าโอ้รุ่นก่อนทำไมมันอย่างนี้แล้วทีเนี้ย
อืม อืม
ในที่ตรงนั้นน่ะเราไม่จำเป็นที่ต้องไปบอกน้องว่าเองต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้อะ
ต้องไม่ต้องบอกว่ารักกันสามัคคีกัน
เพียง เราเราไม่เราไม่ต้องบอกเพียงว่าเราต้องทำให้เขาเห็น ว่าสิ่งที่มันมาพี่พี่เป็นพี่เป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นน้องต้อง
ครับ
เออลองคิดดูว่ารุ่นน้องจะเป็นแบบไหน
เออ
ที่จะไม่ทำให้เกิดสิ่งนี้ได้ผมว่าสิ่งเนี้ยมันจะเป็นการสร้างแรง
เหมือนกระตุ้นให้เขาเห็น
กระตุ้นมากกว่าไปออกคำสั่งเขาอะ
โอ้โ
ใช่ใช่
<laughs> คือผมก็
หคือ เขารู้สึกได้ด้วยตัวเขาเอง
ใช่เขารู้สึกได้ตัวเองว่าเฮ้ยรุ่นก่อนไม่เป็นอย่างเงี้ย
ครับ